ราคาแต่ข้าสวรรค์น้องรับรอง หมื่นเดิม เอ้า เงินใจเงินใจ
เดี๋ยว หยุดหน่อยได้ไหมหยุดได้ไหมหยุดได้ไหมพี่
ว่า
เดี๋ยว
โอ้ยเขากำลังมัน
เดี๋ยว นี่มีพัดลมมาแจกตัวหนึ่งเดี๋ยวหยุดก่อน
ฮะ
พอดีผมมีพัดลมมาทำบุญทอดผ้าป่าด้วย เนื่องจากว่าวันที่29นี่จะครบ100 วันภรรยาผมที่จากไป
ค่ะ
ก็ขอบคุณทุกคนที่ไปในงานภรรยาผมและ29นี่ผมจะถวายพระ2 องค์ที่ อำเภอเขาสอยดาวจังหวัดจันทบุรีนะครับเป็นพระพุทธรูปชินราชและก็หลวงพ่อพุทธโสธรองค์ใหญ่ เอาอย่างงี้ เจ๊จะแจกใครหรือเจ๊จะเอาของเข้าปากเอาเข้าไปเลย
เอาเข้ากองพระป่าพรุ่งนี้เลยนะคะพรุ่งนี้
นะครับก็เอา
จ้าแม่ ขอบคุณค่ะ
มามอบให้ในฐานะที่
โอ้ย แม่เขาบอกให้แม่ได้ไหม
โอ้โหให้แม่ได้ไหมกูก็ยังไม่มีนะเนี่ย
แม่ไม่มีเหรอ แม่ไม่มีพัดลมเหรอ จริงป่ะ
ไม่มี
ฮะ
แล้วแม่ โอ้โหก็ล่อเหล้าขาวซะหน้าแดงไปแล้วเนี่ย
อ๋อและตอนนี้นะคะเรามีเสื้อราคา300 บาทเพื่อจะเอาเงินเข้าทำบุญในวันพรุ่งนี้นะคะเป็นเสื้อลายดอกสวยมาก
แล้วมาโชว์หน่อยมาโชว์หน่อย
ใครที่ต้องการจะร่วมนะ
เพื่อที่